10,000เนี่ยคูณ 20% เท่ากับ 2,000 บาทเข้ากระเป๋าไอ้บ๊อบทันที คนมีกระเป๋าเยอะไปเปิดได้เลย บางคนไปได้แมตช์ที่ 14 15 แมตช์ที่ 6 ที่ 7 แล้วแต่นะคะ แต่แมตช์ที่ 1 ได้แน่นอนนั่นคือการแนะนำนะคะ คะแนนฝั่งแข้งเนี่ยค่ะส่งขึ้นมาแล้วเป็น100,000ฝั่งโอนมา25,000ก็คูณ 20% ก็คือ 5,000 บาท เวลาลบฝั่งแข้งก็เอา25,000นี่แหละค่ะไปลบฝั่งแข้งเหลือเท่าไร100,000ลบ25,000ก็เหลือ75,000เก็บไว้คำนวณรอบต่อไปฝั่งแข้งจะไม่ลายทิ้งนะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าคะแนนมันมา40,000 40,000นี่คือระบบมันหล่นแล้วแต่ AI ก็จะคำนวณแค่25,000ให้เรา 5,000เข้ากระเป๋า เวลาลบฝั่งแข้งก็เอา25,000ไปลบไอ้ส่วนที่เกินมาก็จะไม่นับก็ถือว่าหล่น AI มันจะตัดทิ้งโดยอัตโนมัติเนี่ยค่ะคะแนนจะขึ้นลงแบบ infinity แบบนี้ค่ะไม่กำหนดชั้นเราได้ตลอดเลยนะคะมาดูว่าถ้าเหลือไซส์ S นะคะแนะนำคนหน้าเนี่ยสองข้างซ้ายเหมือนกันขวาเหมือนกันได้แค่สองทีมนะคะเราแนะนำซ้ายแนะนำขวาถ้าแนะนำลึกลงไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ auto ทันทีเลย 5,000 บาท วันละไม่เกินเนี่ยเดือนนึงก็150,000แล้วนะคะรักษาสิทธิ์เท่ากัน213มาดูไซส์ M เราเพิ่มลงทุนก็จริงวันนี้เมื่อเราเจอหน้าและเราได้3วิเราตั้งเพิ่มขึ้นนะคะแนะนำคนเหมือนกัน1คนแต่เราเก็บคะแนนไว้แมตช์ที่3แล้วก็แมตช์ที่1คะแนนนี่คือ1คะแนนเท่ากับ1บาทนะคะฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะคะแมตช์ที่1 auto โดยอัตโนมัติเลยซ้ายขวามาเท่าไรก็แล้วแต่ไม่เกิน25,000แมตช์ที่1ได้แล้ว5,000แต่เรามีโอกาสสร้างสายงานได้4เส้นนะคะเนี่ยค่ะแต่ละเส้นการเราสร้างสายงานก็คือการเราไปชวนเพื่อนนี่แหละเคยมากับเราเขาก็มีรายได้เคยไม่มากับเราเขาก็ได้ใช้โปรประหยัดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าใครจะทำหรือไม่ทำนะคะเดี๋ยววันหนึ่งเขาเรียนรู้เขาก็ทำของเขาเอง infinity ลึกลงไปแบบนี้ค่ะวันละ15,000รักษาสิทธิ์เท่ากัน213 บาทมาดูค่ะไซส์ L ไซส์ L นี่มี7กระเป๋า7กระเป๋ามีสิทธิ์รับรายได้มากขึ้นเราก็ลงทุนมากขึ้นนะคะ 8,199 แนะนำคน1คนแต่มันจะมีกระเป๋ารองรับไว้นะคะซ้ายคน1คนรองรับใส่แมตช์ที่1 auto เลยนะคะแล้วเราก็สร้างทีมงานไปทีละทีมนะคะสร้างไปทีละเม็ดให้มีรายได้นะคะตรงนี้สร้างไปได้เรื่อยๆเลยคนมีหลายเม็ดส่วนมากก็จะสร้าง6กับ7คนนะคะนี่ก็ auto วันละ35,000รักษาสิทธิ์เท่ากันนะคะ213 บาท มาดูค่ะไซส์ XL นะคะไซส์ XL นี่มี16 15กระเป๋านะคะมีสิทธิ์สร้างสายงานได้16เซนนะคะพอเนี้ยพี่สาวดูให้ดีนะเดี๋ยวพี่บ่าวจะพาแพ้นายนะคะคือหนึ่งเราแนะนำคนเดียวเหมือนกันว่างไว้แมตช์ที่15เนี่ยแต่ว่าคะแนนเก็บเหมือนกับปีเอาน้ำสำรองไว้เลยนะคะฝั่งซ้ายก็เหมือนกันคะแนนเก็บสำรองแมตช์ที่1เปรียบเสมือนไซส์ H พี่สมัครไซนี้ไซเดียวนะได้ตั้ง S M L แล้วก็ XL ในไซเดียวกันเลยทำงานเหมือนกันพูดเหมือนกันใช้เวลาเหมือนกัน แต่เรามีกระเป๋าเงินเก็บสำรองไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจทีนี้เวลาเราสร้างนะคะเราก็สร้างทีละเส้น 14 15 เป็นสร้างองค์กรของมันอยู่ข้างหลังได้อีก4เส้นนะคะต่อลงไว้ทุกๆคะแนนที่เราสร้างนี่มันจะเก็บบวกท็อปไปให้หมดเลยนะคะเม็ดที่1 auto โดยอัตโนมัติถ้าเส้นในทำงานมี15กระเป๋านี่เหนื่อยว่าเพื่อนเราต้องเปิดที่เป้าเพราะนี่คือตู้เซฟแต่ละ1ใบ1ใบมีกุญแจ1หน่วย1ลูกไม่เหมือนกันนะคะเราต้องไปดูเม็ดในมีเงินมีตังบางคนลืมไปแล้วสมัครเปิดเลยเอามีตังกันเลยนะคะนี่คือเม็ดที่15 14 15นะคะแล้วเม็ดที่1 auto อัตโนมัตินะคะเนี่ยคือไส้ที่ดีที่สุดนะคะสูงสุดไม่เกินวันละ75,000รักษาสิทธิ์เท่ากันเลย เราสมัครไซส์ S การรักษา213 XL ก็213แต่ไซส์ S ไม่มีคะแนนเก็บพอเม็ดเดียว XL มีคะแนนเก็บนะคะนี่โบนัสข้อที่3โบนัสข้อนี้นะคะมันแปลงมาจากโบนัส binary binary ของเราไม่กำหนดชั้นลึกหมายความว่าส่งมาเท่าไรก็แล้วแต่นะคะแต่พอข้อนี้เขากำหนดในการ